ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ลงมาเนี่ย ขึ้นหลังปัวเลย ดีอยู่ติดขึ้นควันมองสั่นนี่โอ้พี่น้องเอ้ย มวนเกือบ นี่แหละครับข้อดีของขึ้นมันพี่น้อง อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้น ข้อดีของขึ้นมันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสามารถซอยนกต่อได้ทันการพี่น้องบ่สั่นนี่ โอ้มวนกรุบเลยล่ะ โอ้ นี่ครับไม้เด็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับทำเลครับ แดดก็กำลังออกเต็มแซมพี่น้อง นะครับ เอาได้กับคู่ยังพ่อตา ครับโอ้โหบรรยากาศ มีเดินบ่ตาตาตาทางไหนโอ้ยมันเป็นตาย่านแท้นี่
มามามา
โอ้ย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  ครับสวัสดีมาพบมาพอครับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยพี่น้อง มาตัวนกคือเก่าพี่น้องมาตัวนกคือเก่าครับ มื้อนี้กับผ้าข้าบิสายบู่สายว่ามาครับ นะครับบ่ได้ฟังฟ้าฟังไฟหรอกครับ เออ อันบ่ปล่อยออกจากกองแห้งคักกว่านี้พี่น้องขนาดปล่อยออกจากกองยังป่านนี้เนาะพี่น้องเนาะ จึงได้ก็มารอลุ้นรอชมนะครับเนาะว่าสิหมานบ่หมานพี่น้องนี่แหละบ่าวต้องก็สิปักเดินนี่แหละพี่น้อง อุปกรณ์ครบเพียบเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าลายพรางเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวต้องผ้าพี่ผ้าน้องเบิ่งทำเลเนาะครับเนาะทำเลโดยรอบ นะครับ นี่ก็จะเป็น อ่าไฮหน้าเนาะครับนะพี่น้องเห็นบ่ขันอยู่โพ้นบนเนาะพี่น้อง อ่าโพ้นต้นตาลนะครับนะครับนั่นปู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 น อ่านะครับนะครับอยู่ยอดยอดนะพี่น้อง นะครับ นะครับ อ่า ครับนี่ก็เป็นอ่า ตรงไงตรงหน้าเนาะครับเนาะตรงไงตรงหน้าข้ามทางบ่าวต้องก็สิจอดรถ มอเตอร์ไซค์ไว้หมองนี้แล้วก็สิ ใส่เดินนี่แหละพี่น้อง ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ลงมาเนี่ย ขึ้นหลังปัวเลย ดีอยู่ติดขึ้นควันมองสั่นนี่โอ้พี่น้องเอ้ย มวนเกือบ นี่แหละครับข้อดีของขึ้นมันพี่น้อง อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้น ข้อดีของขึ้นมันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสามารถซอยนกต่อได้ทันการพี่น้องบ่สั่นนี่ โอ้มวนกรุบเลยล่ะ เนี่ยครับทำเลเนาะครับเป็นไฮหน้าครับไฮหน้านี่ครับ ไฮหน้ามีเดินหมอเจาะพอดีบ่าวต้องมาพอเนาะครับเนาะ นำเลยแหละพี่น้องจวดเลยหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ